ครับพี่น้องครับ
ขอบคุณรัตกร
ทางเวทีหมอลำกำลังทำพิธีเปิด
วันนี้พาคุณหมอมาด้วยนะ
เรียนเชิญรองท่าน
คุณหมอให้ให้คะแนนนักมวย
ทำการแสดงครับ คณะกรรมการกำลังขึ้นห้านครับ
โอ้โห ลูกสาว
ครับ
ยาง
ลูกสาว
ผมครับ
มาเวทีมวยครับมวยแม่
ขอบคุณครับ
ค่ะรองนายกองค์การบริหารส่วน
ครับพี่น้องมวยแม่มวยแม่
ขอบคุณปีสดที่เผาเนาะโอ้บรรเลงได้ร้าวใจ
ตำบลกาเกาะท่านที่สองค่ะ
คนหลายครับพี่น้องครับคนหลายหลายครับ
เหลือเกิน ทีมงานปีปีสดขอบคุณครับ
แจ้งไปยังนะครับคู่ต่อไป
ต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับ
บัวขาวเล็กกับเพชรภูผาสอสมบูรณ์
นายกเสกสรรสายยศนะครับผมเรียนเชิญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะ
นะตอนนี้บัวขาวเล็กมาแล้วยังเพชรภูผา ยังไม่ขึ้นมาเลยอยู่ไหนครับ
นอกจากนี้นะคะเราก็
แล้วก็คู่ใหญ่ด้วยเดี๋ยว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 เราสักครู่ผมประกาศก่อน
มีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะมาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
ทรงไทยเรียนตรีราชมงคลกับช้างน้อยสอ โรงเรียนวิทยาเป็นคู่ที่เก้าครับมานั่งได้เลยครับ เดี๋ยวมวยจะขาดตอนและคู่ที่สิบชายกล้าเกียรติหมอ
ท่าน
สจ
น้อยกับเพชรสกลเพชรพรหมคุณ
ศักดินันสุภ
เพชรนำแสงสาวธนโชติเทิดเกียรติเล็กลูกนนสว่างและต่อด้วยนิวลูกรักนะฮะเกียรติเพชรไทยแมน
นิมิตมนตรีครับ ท่านต่อไปนะครับ
มวยแม่ครับมวยแม่
กับลูกกลางบางวาริน ตามนี้เลยครับ ด่วนๆตามนี้เชิญครับเชิญ
เรียนเชิญสารวัตรใหญ่สภ.พิรามครับผม
เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับยกที่สาม
พันตำรวจโทกิติภพสอนแสงคำค่ะสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรเพียรามค่ะเรียนเชิญค่ะ
ระหว่างปอเช่ครับ สีชมพูครับ สีแดงครับ ส่วนทางด้านน้ำเงินครับชะอมหวานครับ วันนี้ครับชะอมจะหวาน
ครับสำหรับในค่ำคืนนี้
หรือจะขมครับ
ก็
ใจดีครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาชมหวานนี่ มาสาวหมัดแล้วครับปอเช่ปอเช่เดินใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ยกสาม
นี้ขอกราบเรียนเชิญ
เอาไปปล้ำ
ท่านประภพสอนชัยค่ะท่านปลัดอาวุโสอำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
วงในครับดู เบียด ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ ดูครับการกะมวยแข้งขวาประสานกันซ้ายขวาคนละทีสามหมัดหนึ่งสองโอ้ยแข้งขวาครับ
ที่พิธีการเราจะได้เปิด แขกผู้มีเกียรติและก็ส่วนราชการที่ร่วมในวันนี้นะคะและก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่าน
แม่ ปอเช่ครับไม่ธรรมดาครับ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกาเกาะนะคะ
ครับดูครับ สูงแล้วจะทำสูงต่อไปอีก
หมู่ที่สี่นะคะนางชนาภาที่คำค่ะมอบของที่ระลึกนะคะให้กับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เอายังไงสมหวาน ประสานแข้ง เข้ามาทีครับ ไม่ถนัด โดนแข้งสวนกลับไป ล็อกมาตี สาวหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห ชะอมหวานครับ ปอเช่ปอเช่ หนึ่งสองสาม โอ้ย เสียหลักครับ ปอเช่เดินเร็วครับหวังจะเช็คบินครับต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายขวาหนึ่งสองสาม
ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญ
ศึกเอาหวานชะอมหวาน วันนี้ไม่หวานซะแล้วครับ
หอมขจรนะครับมอบของที่ระลึกให้กับสภ.
โอ้โห รวมหมัดเป็นชุดครับ
พิรามนะครับผม
รวมหมัดเป็นชุดครับปอเช่ ยังไม่ตกใจครับ เอา
โอ้โห ตอนนี้อาศัยใหญ่ครับรูปร่างนี่สูงยาวกว่าครับ พับลงไป ลุกมาแล้วครับยกที่สามเตะพร้อมกัน ปอเช่จับล็อกมาแทงยมหวานดันเสียบเข่าขวาแล้วคาปอเช่เสียบเข่าขวาเช่นกัน รวบรวบคอมา หมดยกก่อนครับหมดยกสามครับ
ยกที่สามครับ โอ้โหเหนื่อยครับ
ตีหายกครับคู่นี้พี่น้อง
ชาอมหวานครับเหนื่อยครับเพราะว่า
คนหลายหลายครับพี่น้องคนหลายครับ
ปอเช่นี่เดินเร็วครับ วันนี้ห้ายกครับ
คู่ ของบัวขาวเล็กมาครับเพชรภูผาสอสมบูรณ์
และขอเวลาท่านผู้บริหารสักครู่หนึ่งนะคะ
อยู่ตรงไหนเอ่ยทำไมประกาศและประกาศอีกครับยังไม่ขึ้นมาเลย
เลิกงานเรียบร้อยนะคะ
เพชรภูผาสอสมบูรณ์
แล้วก็ของค่ำคืนนี้นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพิธีในวันนี้นะคะกล่าวเปิดงาน
โอ้เร็วหน่อยฮะเร็วหน่อยโน้เร็วหน่อยเร็วหน่อย อ่ารอนวมมวยที่ชกเสร็จให้ส่งนวมกลับมาด้วยครับ
มหรสพนะคะคณะหมอลำสาวน้อยเพชรลำเพลินค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
มวยชกเสร็จให้ส่งนวมกลับมาด้วย มวยคู่ต่อไปจะได้เดิน อ่าแล้วก็จะเป็นมวยใหญ่ก่อนนะครับ
เพชรบันเทิงครับ
ธงชัย
สวัสดีคร
คืนัราชวงศ์กับช้างน้อยสอ
บ สวัสดีพี่น้องครับ
นาริน วิทยาครับแล้วก็ต่อด้วยชายกล้า
มองไปทางไหนชื่นใจนะครับ
ครับ ปอไทยแลนด์กับเพชรสำรองเพชรพรหมคุณ
เห็นพี่น้องไปเยอะ ก็
เพชรนำแสงเสาธนโชติเจอเพชรเกียรติเล็กลูกโนนสว่าง
เรียนท่าน นายก คนใหม่
นิวลูกรักนะครับ
นะครับอบต. กะเกาะ ซึ่งเพิ่งรับรองไปเมื่อวานนะครับห้าเนี่ย
สิทธิ์เพชรไทยแลนด์กับลูก
ไม่ทราบว่าจะเอาคณะไหนครับต้องโหวตจากพี่น้องว่าเอาคณะไหนครับ
หมาปอเช่ครับ โอ้ยโดนขวาของเจ้าหวานครับมีมาเหมือนกันครับแข้งครับเจ้าหวาน
ทราบมาว่าพี่น้องกะเกาะ
เอาละครับรัด
ใจใหญ่มากครับ
เหนียวหนึบแล้วก็ดี เอาละครับ
แต่ละปีเนี่ย
ปอเช่ต้องคิดหนักครับ
บริจาคข้าวเปลือก
เดินเร็วแล้วแข้งขวาโดนสวนกลับมา
ถวายวัด
ต่อยมาซ้ายขวาอาศัยความสูงยาว
ได้เป็นล้าน
ชะอมหวานครับประกบตี
หลายคนเห็นก็มาด้วยความสุขให้กับพี่น้อง
เสียบ
มาชมหมอลำ
ตี
หมอลำ ฉะนั้นในวันนี้เนี่ย
ตีคืนตีเหมือนกันโอ้โห
เป็นงานใหญ่ของ
เอากรรมการด้วยครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์ครับที่กระกอบวัดระกาคุณารามแห่งนี้
แม่
ที่ได้จัด งานผูกพัทธสีมา
อย่าหมดนะครับ
ปิดทองฝังลูกนิมิต คืนนี้คืนสุดท้าย พรุ่งนี้
อาศัยหมัดครับปอเช่
มีพิธีจัดเป็นงานใหญ่มากครับ ท่านผู้ว่ายังเดินทางมาเองครับ
ตี
เพื่อมาร่วมบุญกับท่านพี่น้อง
โอ้เหนื่อยครับ
ชาวตำบลกระกอบ
เบียดกันนี่เหนื่อยเลยครับ
และในวันนี้ครับ นอกเหนือจากพระคุณท่านเจ้าวาดแล้ว
วางแข้งขวา ต่อยมาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาแม่
หากไม่มีบุคคลยืนอยู่ข้างหลังครับ
โอ้โห
งานนี้ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ขอเสียงปรบมือคนข้างหลังเลยครับ
ปอเช่แกมีหมัดครับ
นี่คือบุคคลที่ให้การสนับสนุนและก็ร่วมมือกับวัด
กรรมการต้องนับครับ
ที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นได้และพี่น้องมีความสุขครับ
โดนไปลองครับตัวเล็กกว่าวันนี้ลมหวาน เอา
ฝ่ายน้ำเงินบ่พอใจแล้วครับถึงนับพี่
วันนี้นอกเหนือจาก
สู้ครับต้อง
เลี้ยงฝ่ายน้ำเงินบ่พอใจครับ
คณะกรรมการวัด ฝ่ายปกครองซึ่งมีกำนัน
ไม่สู้ไม่ได้ครับ
เป็นหัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยและสารวัตรทุกคนนั่งดูแล้ว
ประสานแข้งครับหมัดมาล็อกโอ้โห
เรามี สมาชิกสภา ชุดใหม่ นายกคนใหม่คนดี
เบียดกันไปเบียดกันมานี่เหนื่อยครับแข้งมาหมัดมาหมัดซ้ายขวา
ที่ได้รับความไว้ใจจากพี่น้อง ได้ มาบริหารอีกสี่ปี
ขวา โอ้
สจเกษา
รอเชือกไปครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจครับสารวัตรใหญ่กุ้งนะครับกิตภพ สอนแสงคำครับคนนี้ครับ หนุ่มไฟแรง นำทีมงานมาดูแลพี่น้องทั้งคืนครับ
เฮียศักดิ์นะครับ
แล้วก็
ใครจะหมดก่อนครับใครจะหมดก่อน
น้องข้างๆครับ ก็มีน้อง
เคยเจอกันมาแล้วรู้กันครับโอ้เอาแล้วครับ
สอจากอบตสามา ดูแลพี่น้องด้วยครับ ดังนั้นในวันนี้ครับ พี่น้องดูหมอลำเนี่ยก็จะมีความสุข
เอาประสานหนึ่งสองหมัดซ้ายขวาล็อกมาตี
มีความสุขมีความปลอดภัยมีความชื่นใจและได้บุญด้วย
เอ้ย
ใครที่ยังไม่ปิดทองก็สามารถปิดทองได้ ถ้าวันนี้ ดึกไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้ายังมีเวลาอีกแน่นอนครับ
ยกที่สี่แล้วครับเนี่ยยกที่สี่นี่
หลังจากนั้นมาก็
โอ้ย
รับประทานจบ
ต่างคนต่างหมดครับ
ก็ประกอบพิธี
ใครจะหมดกว่ากันครับ
ถวายปีก่อนครับ
น้ำมันใครจะกระโชกจากถังก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้
ใครจะหมดก่อน
ผมก็ขอขอบคุณ
โอ้โห
ใครจะอึดกว่า
เดือดเสียงเลย
หลวงพ่อเจ้าวาด
งานนี้ดูคนอึดกว่า
ทีมงานปกครองท้องที่บริหารท้องถิ่น
นี่ฮะล้มบ่อยๆก็มีโอกาสยุบได้ครับ
สมาชิกสภาของการนะ
ยกสุดท้ายครับพี่น้องครับ
หมดยกที่สี่ครับ
และประธานส่วนตำบล
ครับเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งไปยังทีมงาน
สปอร์ตเทราน และที่ขอบคุณที่สุดคือขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ
ทีมงาน บัวขาวเล็กศิษย์ผู้ใหญ่ขวัญครับเอามาเพิ่มอีกสอง
ที่ดูหมอลำยังมีความสุข
หมดยกที่สี่
ร้อยบาท
และวัน
ครับพี่น้อง
เพราะว่า
นี้
มาดูครับหมด
นะครับวันนี้ก็
ยกสุดท้ายครับพี่น้องยกสุดท้ายครับ
หมดจริงหรือเปล่า
ตัวแทนท่านว่าที่สส
หมดจริงหรือเปล่าสาวแล้วครับหนึ่งสอง
ณัฐพลจรัสระพีพงศ์ครับหรือสสเสีย
แลกเข่า เสียบตี
นะครับของพี่น้องชาวเขตสองจังหวัดสุรินทร์เรานะครับท่านปลัดอาวุโสนะครับได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับผมก็เป็นทั้งแฟนหมอลำนะครับแล้วก็แฟนหมัดมวยนะครับแล้วก็เป็นสายบุญ
เหนื่อยเลยครับโอ้โห มา
นะครับเหมือนกับพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับในการมาร่วมงานนะครับ
ตี
ผูกพันธสีมานะครับฉลองพระอุโบสถนะครับวัดระกาคุณารามของเราในค่ำวันนี้
ยกสุดท้ายแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ
นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับจนถึงเที่ยงนะครับก็สามารถร่วมทำบุญได้แล้วก็ช่วงบ่ายนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์นะครับการอำเภอหนอง
ยกสุดท้ายหมดยกนะครับหมดยกสุดท้ายครับ
หมดยกสุดท้ายครับพี่น้อง
โบสถนะครับก็จะมีงาน
อย่าลืมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ตัดหวายนิมิตนะครับ
วางศิลาฤกษ์
มาก่อนเพลนะฮะมาก่อนเพล
นะครับมีงานตัดหวายฝังลูกนิมิตแล้วก็งาน
มาทำบุญ
ยกช่อฟ้า
มาโรงทาน
นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง
ชูที่แดงครับ
มาร่วมบุญใหญ่ด้วยการรามครับสวัสดีครับ
ปมทบยี่สิบห้าครับ
มุมแดงชนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมพอกันคลิปหน้าครับ
ก็เก่งทั้งคู่ครับแต่ว่าผู้ชนะ ปอเช่เก่งกว่า
ที่มา